มีแต่พวกพี่ๆครับ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
ยูทูบเบอร์ เออมันเงียบนะครับ วันนี้แต่ก่อนเห็น คนเยอะแยะ อันนี้มาดูสถานที่จริงแล้วแสดงว่าพวกพี่ก็อยู่นี่ประจำ
จ้าอยู่ประจ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ำค่ะขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับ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 
ฝากเลยเด้อฝากน้องยอดนะ
ค่ะขอบคุณจ้
ครับผมครับครับขอบคุณ
โอ้
า
หลายครับ
นึกว่านักร้องมาจากไหน
ยอดดอกหญ้าครับพี่ต้นแก
ยังมาไม่ทันค่ะ
เออมื้อนี้มื้อ
มาไม่ทันค่ะ
มื้อนี้แวะมากินกาแฟครับมื้อนี้แวะมา
มาไม่ทัน มาไม่ทันค่ะ
นี่แหละบ่จ้า
ยินดีที่ได้รู้จัก เออ
ตัวจักหน้อยนะผู้ทงก็ตั้งกล้อง
เอาคนคนนี้ใช่ไหมเจ้าของ
ผมมาจาก
อยู่นี่นี่
ไอ้กาแฟเนี่ย
มหาสารคามครับ
อันอ่าเจ้าของกาแฟน่ะเป็นอัน
ใช่เพลงผมกับยูนี่แหละลองดูโอ้รถผมจอด
เอ่อ อาซองดูฮีครับอ่าครับมื้อนี้ก็
อ๋อเท่านี้
นานอยู่เออผมจอดบ่ได้ย่าน
เฮาก็ คาดกันมาก็
ย่านก็ได้เลียนเลียนไปจอด
ถ่ายถ่ายหนังอยู่สกลครับมื้อนี้ครับ
อ๋อ มาถ่ายหนังอยู่ที่สกล
ขอโทษค่ะพอดีมาที่หลังค่ะ ไม่ไม่ไม่ทราบว่านักร้องมาจากไหนคะ
ไม่ทันค่ะไม่ทัน
อันนี้ก็ครับ
นักร้องมาจากไหนคะเสียงดีมาก
มาไม่ทัน
อ๋ออันผมมาแต่ไอ้สารคามครับผม
ได้ยินแต่ไกลๆ อ๋อ
เดินทางมาจากเมืองสารคามดิน
สารคามแดนอันหมอลำเด้อค่ะสารคาม
ดินดำน้ำซุ่มโอ้ย อันนั้นมันกาฬสินธุ์มันเป็นสารคาม
อ๋ออันนั้นมกราสินธุ์
เออ เออ ผมมาแต่เมืองสารคามน้ำมาต้องครับพี่น้องครับแค่แก้ว
โอ้มาจากเมืองสารคาม
อาฝากไอ้เพลงใหม่นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุด ตอนนี้เฮ็ดดนตรีแล้วนะครับ
อะไรอะไรผู้เหล็กไฟครับ
ต่อจากเพลงแก้วครับซองดูฮีแสดงนำอีกคือเก่านะครับ
อะไรผู้อันนั้นบัด
ผมฝากเพลงอ่า
ภูเหล็กไฟ
ไผแซงถึกดีไว้นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปล่อยประมาณปีใหม่นะครับต่อจากเพลงแก้วครับไผแซงถึกดีดี
ค่ะ
มีมี MV หรือเปล่าครับ
อ่ากำลังเฮ็ดดนตรีครับตอนนี้ครับ
โอ้ถ้าถ้าอยากอยากได้คนแสดงมาเอาแถวนี้เด้อบืด
โอ้ยจังว่าผมมาอยู่มิตรพูด
เจ้ากำนันจะเป็นดาราบ่
เอ่อสวยๆรอๆ
หางเครื่องก็มารับแถวนี้เลยนะคะ
หลายอยู่แมันบ่ครับ
กล้องแล้วเต้นเลย
บุ้ย
แมนเบิดเนาะค่ะเนาะ
เป็นนักร้องเองร้องเอง
นักร้องเองนะคะ
เอง
เดี๋ยวจะไปซ้อมร้องเพลงผู้หญิงให้อยู่เด้อค่ะเด้อ
แม่นบ่ครับ
แมน
แนะนำไข่
รับหางเครื่องไหมคะ
แนะนำค่ะ
ครับ
รับหางเครื่องไหม
อืม
แนะนำไข่ยักไข่เนี่ยค่ะ
สำหรับค่ายนะครับ อ่าสำหรับเพลงแก้วครับ อันนี้อ้ายเพิ่นก็
เพลง
ค่ายดอกหญ้ามิวสิกครับ แต่ว่าของผมเนี่ย มีมีช่องของเจ้าของคือค่ายสุดสแนนโฟกมิวสิกนะครับ
สุดสะเน่น
ครับผมสุดสแนนโฟกมิวสิกส่วนอ่าอ่าชื่อนักร้องครับ ผมชื่อว่าสุดสแนนแอนลัมซิงสุดสแนนนะครับ ผม
โอ้เป็นหมอลำตัวนี้
อ่าเจ้าของ ครับเจ้าของผลงานเพลง
แนน
แก้วครับผมเด้อนะครับ
สุขสแนนแอนรัมซิ่งนะคะ
หมอลำสุดสะแนนหมอลำสุดสะแนนมาเองตัวนี้
ค่ะ
กาแฟกันครับ ไปกินกาแฟบ้านนี่
กินกาแฟ
ฮะ
กาแฟร้านร้านนกกี้ก็มีนะคะ
เออ ไปแล้วค่ะ
อ๋อหมอแค้น
ไปแล้วนะคะหมอแคน
อ๋อนึกว่านักร้องมาจากไหนนะคะ ฟังเสียงแต่ไกลๆนะคะ เสียง
นายห้างดอกย่ามี
ข่อยลืมแล้วอีหยังเกาะ
ฮะ
อันหมอลำอีหยังเกาะข่อยลืมแล้ว
โอ้ล่องล่องแล้วขึ้นไม่แล้วแม่ใหญ่ฮะ
เฮ็ดบาปก็ได้ให้เธอฟรีพุ่นน่ะเฮ็ดบาปก็ทัก
โอ้นะคะตอนนี้นะคะหอมปิ้งเห็ดไข่มากเลยนะคะตามไปดูนะคะ
ตามไปดูปิ้งเห็ดไข่สิ
ใน
โอ้ย
ห้างมานะคะในห้างมา ไม่ได้ทันไหมอ่ะ
ทันอยู่
โอ้ไม่ทันเพื่อนเรา
ทันทันสามไม่ทันร้องเพลงไม่ทัน
ทางนี้ทานข้าวกันเดี๋ยวจะตามไปดูเพลงเพื่อน
ตามไปดูที่ไหน
อ้าวดูว่าเฮ็ดยำอีกมื้อนี่
น้องๆยำเนี่ย
น้องยำบ่กินสม
ต้มต้ม
สมมะม่วงนี่บอกว่าตุนเอาไว้นะเนี่ยยามหิวก็จะมี
เนี่ยเข่าก็มีเงิน
ชิ้นข้าวโอ้โหตุนเอาไว้ด้านหน้านะเอามาดูสายบุญนะฮะชิมให้ดู
ค่ายเพลงไปแล้ว หมอลำไปแล้ว
น้ำอีกนะ
อ่าทายพี่อ๋อ
เหลือ
ต่อ
แต่หมอกิน
มาดูยูยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ทานข้าว กินสม
เดี๋ยวเนี่ย
เออกินสมค่ะ
โอ้ยแต่จะแซ่บน้ำลายไหล
ไปใส่ข้าวมือนี่เมื่อ
น้ำลายไหลเลยนะคะ นี่มะม่วงจิ้มน้ำพริกปลาหวานนะคะ
ไปรอพ่ออ๋อรอพ่อรอพ่อเรียกเหรอคะรอพ่อนัดเหรอคะ
สวัสดีครับ
ที่นี่ไวไฟได้ยัง
มาแล้ว
ไหนเดี๋ยว
น้องมึงมีมีมีคลิปไหม
มากินด้วยกันนะคะ FC ท่าทางนะแซ่บค่ะอร่อยนะคะ
แม่คำไฉ
อร่อยนะ
คิดมากแม่เป็นโรคเครียดหนูก็เป็นเหมือนแม่เลยจ้า
ที่สมบักม่วงกันค่ะ
ขอบคุณคุณกะมล
แซ่บปะ
เฮ็ดหยังเนาะ
แซ่บอยู่ อร่อยเนาะน้ำปลาหวานเนาะดูพี่อ๋อกินท่าทางอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
อ้อยอ้อยหนึ่งห้าห้า
ทางนั้นทำอะไรทางนั้นถามสารทุกข์สุขดิบกัน มาทางนี้
คำใสพักผ่อน
ทางนี้ก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
ไวๆค่ะจ้าขอบคุณ
มากินส้มมะม่วง
มีคนไปเป็นประเด็นเลย
ไปดูแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ถ้ามีคนเป็นประเด็นนะ เออ ก็พ่อผู้ใหญ่ขายกับข้าวก็ผิดเลยเหรอคะอาจารย์ ถ้าถามความรู้สึกของอาจารย์นะคะ
ครับ
ผิดบ่
คือจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นอาชีพของเรา
ใช่
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่
ค่ะ
ทำหน้าที่ดูแลลูกบ้านการรับนโยบายจากจากอำเภอเข้ามา
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็
แต่ส่วนนั้นพ่อผู้ใหญ่ก็รับอยู่นะคะ ไม่ได้เอ่อไม่ได้ละเว้นอะไรค่ะ
ครับ
พ่อผู้ใหญ่ก็ทำเอ่อถ้ามีเอ่อ
หมอลำไปแล้วก็มาดูเรื่อง
ทำงาน
แม่ผู้ใหญ่
ทางโทรศัพท์นะคะอาจารย์นะคะ
คุยเนาะ
คือคือละเว้นเนี่ยเขาเขามองอะไรตอนเนี้ยคือที่ที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่ละเว้นเนี่ย
มองอะไรคะ
เขาเขามองเรื่องอะไร
ละเว้นอะไรเนาะ
มาที่เขาว่าผู้ใหญ่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
หรือมองทำอะไรว่ามาส่งกับข้าวให้ยูทูบเบอร์ทางนี้หรือเปล่า
อ๋อมองประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มองลักษณะว่า
ว่ามาอยู่แต่ฝั่งทางนี้น่าจะประมาณนี้นะคะหนูว่า ก็ FC สั่งมาเฉพาะทางนี้ค่ะหนูก็เลยต้องมาทางนี้
ใช่
ถ้า FC สั่งไปฝั่งนู้นหนูก็ไปค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ
ก็ถ้าเราทำทำอาชีพเนาะค้า
ใช่ค่ะใช่
โอ้นี่ผมเจอยูทูบเบอร์นะฮะมาแรงนะครับแซง
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ทางโค้งนะนี่นะครับมาแล้วนะ
มาแล้วนะคะ ยูทูบเบอร์กำลัง
ไอดอลสูงวัยไอดอลนะท่านนี้นะครับ
อ้าวทำไมจะหาทางเลี้ยวกลับแล้วล่ะ
ไหวแล้ว
แล้วก็เอาอยู่หันใด
มาแรงแซงโค้ง
อ้าวผมค่อยไปใส่กัน
นี่ฉาแล้วนี่ฉาแกแล้วลงอะไรก็ไม่ใช่คนดู
ว่ายังไงคะพี่อ๋อ พี่อ๋ออีสาไผ่
อิจฉาตาชานครับ
อ๋อ ลุงลุงมาแรง
มาแรงมาแรง น้องใหม่มาแรงที่สุด
ค่ะ พี่อ๋อบอกว่าอิสานะคะ ลุงมาแรงเนาะนี่นะคะ หมอลำไปแล้วก็นี่
จริงๆแล้วมันเกิด
กัปตันเมเดสร้างพงเนาะก็จะนั่งคุยกัน เพราะว่าฝนตกเนาะเดินไปให้มันรอบๆเนาะ
มีน้ำมีน้ำอื่นๆก็ได้
น้ำอะไรบอกเขาไป
น้ำโซดา อะไรโซดาก็ได้
แล้วนางยินไม่บอก
ล้างของไม่ดีเมื่อวานไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ